สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เช็คราคาทองวันนี้ ราคาทอง ห้า กันยายน หกห้า รีบตัดสินใจ ราคาทองประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คงที่เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของเมื่อวานนี้ โดยทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีที่ผ่านมา ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตามประกาศครั้งที่หนึ่ง สำหรับทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสามหก ขายออกที่ราคา สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ